สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแมวนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ จังหวัดของเราค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าจังหวัดของเราคือจังหวัดอะไรคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ จังหวัดของเราคือจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราจะมารู้จักคำขวัญประจำจังหวัด แล้วก็อาหารประจำจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็อาชีพต่างๆ ที่คุณพ่อคุณแม่กำลังทำอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการของเรานะคะ ในวันนี้เราจะมาเคลื่อนไหวและจังหวะ ในเพลง ฉันคือเมฆค่ะเด็กๆ เราไปเต้นกันค่ะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เพลงฉันคือเมฆนะคะ แล้วเด็กๆก็ได้รู้จักคำขวัญจังหวัดสมุทรปราการด้วย เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่องมานะคะ แล้ววันเปิดโรงเรียนมา เราจะได้มาท่องด้วยกันค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ